Good morning นะคะ เช้าวันนี้นะคะ ก็โซดาก็รู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ คิดก็จะพาโซดาออกไปเดินในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ ตอนแรกว่าป้าเพชซี่ว่าจะไปด้วยแต่ลุงขี้เกียจรอนะ เพราะว่าป้าเพชซี่เพิ่ง ชงกาแฟเสร็จ ก็เลย ปกติก็ไป สายกว่านี้นะ วันนี้คงจะรู้ว่าเราจะไปด้วยก็เลยเปลี่ยนไปเร็วกว่าเดิมนะคะ คือไม่อยากจะให้เราไปด้วยหรือยังไงนี่แหละ ก็อากาศก็จะประมาณนี้นะคะครึ้ม ครึ้มครึ้มอาจจะเป็นเพราะเช้าอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็จะครึ้มครึ้มแบบนี้นะคะ เมื่อคืนก็อย่างที่บอกไปฝนตกจริงๆนะคะ หลังจากที่ป้าเพชซี่ถ่ายให้ดูป้ามีอะไรจะเล่าให้ฟังนะคะ หลังจากที่ลุงคิดนะคะ พาโซดาไปแปะพลาสเตอร์อันนี้นะคะ นี่ค่ะ มันหลุดอีกค่ะ ครั้งที่สองมันก็หลุดอีกนะ แล้วทีนี้เราก็เลย ไปร้านขายอุปกรณ์พวกร้านขายยานะคะ แล้วลุงคิดไปซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ลุงคิดก็มีวิธีแก้ให้โซดา อันนี้แกมาแปะของแกเองนะคะ และแกมีวิธีทำให้แบบว่ามันไม่หลุดได้ยังไงอยู่ได้ทั้งคืนนะคะ เป็นอะไรที่ตลกมากนะคะ ป้าถ่ายไว้อยู่เมื่อคืนเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะคะ และตอนนี้ก็ให้ลุงคิดกับโซดา ออกไปเดินกันก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยไปดูไอ้ที่เมื่อคืนนะคะลุงคิดมีวิธีแก้ปัญหายังไงนะคะ แล้วก็มี FC นะคะ บอกมาว่าหมาบางตัวเขากินพลาสเตอร์จริงๆค่ะ Have some FC say ว่า some dog eat plaster นะ เออ
Yeah, it can happen, yeah.
ใช่ลุงคิดบอกว่าเออเป็นไปได้ แกถึงคิดอยู่เมื่อวานว่าโซดากินพลาสเตอร์ไปหรือเปล่านะคะ ไป enjoy เลยไม่ได้ไปด้วยเลยอุตส่าห์ตั้งใจจะไปด้วย Enjoy นะตุ๋ย อุ้ย อุ้ยลุงเนี่ย เก็บให้โซดา เนี่ยค่ะเขาก็จะมีฝรั่งเขาก็จะเดินอย่างนี้กันนะตอนเช้า ก็เพื่อนกลุ่มเพื่อนลุงคิดนี่แหละค่ะ นี่นะคะป้าเพชซี่มีเรื่องอะไรให้ดูนะคะ ไปหาหมอรอบสองพลาสเตอร์โซดาก็หลุดอีกนะคะ ตอนนี้ลุงคิดก็เลยไป pharmacy ร้านขายยามากันนะเพิ่งใหม่มากัน <laughs> ลุงคิดใช้สูตรนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ด็อกเตอร์คริส
Because she started with her leg.
อ๋ อ
She started to make the plaster go away.
อ๋อเขาใช้เท้าเขาค่ะเขี่ยออกค่ะอ๋อคือไปสองรอบค่ะที่คลิปเมื่อวานเนาะตอน ที่เรากินพิซซ่ากันค่ะแล้วลุงคริสก็ขับไปเขาก็แปะมาค่ะแล้วมันก็หลุดอีกค่ะลุงคริสก็เลย <laughs> โซดา เหมือนจ็อกกิ้งเลยอะที่ว่าเขาพันหัวเข่ากันอะ เออ เอางี้เลยเหรอลูก <laughs> เซ็กซี่เลยนะ เหมือนเขารัดเอวเลยเนาะรัดเอวให้เอวเล็กๆเลยอะเซ็กซี่ไปเลยค่ะโซดา นู่นค่ะด็อกเตอร์คริส ด็อกเตอร์คริสนะคะเป็นคนดูแล <laughs> เยี่ยมเยี่ยมใช้ได้ใช้ได้ด็อกเตอร์คริส <laughs>
Yeah. Afterwards. And the last massage. Mm. Very nice.
เห็นไหมคะไอ้ที่ลุงคริสพันไว้เมื่อคืนนะคะพอตื่นเช้ามา มัน ไอ้ผ้าพันนะคะ กลายเป็นมาอยู่ตรงก้นโซดาแล้วนะคะไอ้ผ้าพันนะคะ อันนั้นค่ะเดี๋ยวให้ดูที่ลุงทำแผลให้โซดาในโซดานั่งดีๆเร็ว นี่นะคะ ตรงนี้นะเมื่อคืนเห็นไหมที่พันไว้ตรงนี้ค่ะตอนนี้ <laughs> มันมาอยู่ตรงก้นแล้วค่ะเดี๋ยวต้องให้ลุงคริสมาเอาออกลุงคริสมาเอาออกให้โซดาหน่อย เบสนั่ง stand ลูก up เอาโอ้โอ้โอ้ ดีเอาออกไปเลยเอาขาออกลูกเอาขาออกเร็วจะได้เดินถนัด เอาเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวค่อยเอาพันใหม่โอ้มันยืดเป็นผ้ายืด เดี๋ยวค่อยเอาพันใหม่ลูก อุ้ย สุด